นะคะ
ถ่ายเป็นเลือดอยู่2 วันแล้วก็ไม่ค่อยมีแรง ไม่ค่อยมีแรงปวดเกร็งบ่าไหล่ แต่ละหลังจากนั้นอะ เมษาพฤษภา ไปหาปวดท้องเกร็งเกร็งหน้าท้องเกร็งมากเลย แบบอยู่2 วันไปหาหมอหมอคลินิกก็บอกว่าเป็นกรดไหลย้อนก็ให้ยามากินให้ยา โรคกระเพาะให้ยาปวดเกร็งกิน กินมันก็ค่อยยังชั่ว ค่อยยังชั่วแต่มันไม่หาย อันนี้ยาหมดเราก็ได้แต่เอาตัวอย่างยาไปซื้อ จนกระทั่งมา วันที่1 กรกฎาคมวันที่3วันที่30มิถุนานอนตอนคืนนะปวดมาก ปวดแล้วมีไข้ พอวันที่1 กรกฎาคมไปหาหมอให้เขาส่งโรงพยาบาล หมอเขาก็ส่งไอ้ทำ MRI เลย ปรากฏว่าหมอเขาก็ไปเจอ ในลำไส้อ่ะ แล้วก็เจอว่ามันกระจายไปตับอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มรักษาแต่นั้นมาเลย แล้วหมอก็มานัดหมอเขาก็ส่งมาที่ศรีราช ส่งมาศรีราชศรีราชก็ส่องกล้องส่องอะไรก็เอาตัดชิ้นเนื้อไปตรวจ ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจเสร็จแล้วเขาก็ส่งมา แพทย์กาญจนา ส่งมาแพทย์กาญจนาก็เริ่มรักษาที่แพทย์กาญจนาเนี่ยแหละที่ให้คีโมเนี่ย
ก็ให้คีโมวันที่เท่าไหร่นี่ใช่ไหม
เมื่อวันที่22เริ่มให้คีโมเข็มแรกค่ะ
อืม
เข็มแรกเมื่อวันที่22ที่ผ่านมา แต่ว่ามาเจอไอ้ อาบูแพนก่อน มาเจอตัวเนี้ยก่อน แต่ว่ามากินหลังจากให้คีโมแล้ว ผลข้างเคียงก็ไม่เกิดอะไรขึ้นไม่มีอาเจียนไม่มีคลื่นไส้ และมันก็มีแรงขึ้นนะ มีแรงขึ้นทานข้าวได้ เพราะปกติว่าคนให้คีโมเห็นเขาบอกว่ามันจะมีผลข้างเคียงทานข้าวไม่ได้อะไรไม่ได้ ก็ทานตัวเนี้ย เสริมเข้าไป มันก็เริ่มทานข้าวได้ไงแล้วเขาทานง่ายด้วย เช็คแป๊บเดียวก็ละลายแล้ว ก็เลยว่า ลองตัวนี้เขาแล้วดีก็เลยจะมาลอง2 ตัวนี้อีก ถ้าดีเดี๋ยวก็จะต่อยอด
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับข้อมูลดีๆนะคะในเรื่องของการเป็นมะเร็งลำไส้ซึ่งพี่ตุ๊กบอกว่าวันนี้ก็ไม่รู้ว่าระยะไหนคุณหมอไม่ได้บอกเนาะแต่ตรงนี้แพร่กระจายไปที่ตับแล้วนะคะก็วันนี้เปิดใจที่จะมารับประทานนะคะโปรตีนรวมถึงนะคะรับประทานโพลิตินเพิ่มนะคะขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่ตุ๊กนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ